โตขึ้นอยากเป็น
นักขับเรือ
นักขับเรือเพราะอะไรครับ
เพราะอยากชื่นชมทะเล
อยากชื่นชมทะเลอ๋อยิ่งว่ายิ่งว่าอ่าโตขึ้นอยากเป็นอะไรคะ
เป็นครูค่ะ
เป็นครูเพราะอะไรคะ
อยากสอนเด็กนักเรียนเป็นหมอ
อยาก อยากเป็นหมอเพราะอะไรเอ่ย
เพราะรักษาผู้ป่วยครู
อ๋อ คุณครู เพราะเพราะอะไรเอ่ยคะ
อยากสอนเด็กนักเรียน
อยาก
อยากเป็นคุณครู
โตขึ้น อยากเป็นคุณครูด้วย เพราะ
สอนเด็ก
ได้สอนเด็กๆอ่า
อยากเป็นคุณหมอ
อยากเป็นคุณหมอเพราะ
รักษาผู้ป่วย
ได้รักษา
ตำรวจ
อยากเป็นตำรวจอ้าวอันนี้แตกต่างอ้าวเพราะอะไรคะ
อยากช่วยเหลือผู้คน
อยาก
อยากเป็นตำรวจ
อยากเป็นตำรวจด้วย อ่า
จับผู้ร้าย
ได้จับผู้ร้าย
อยากเป็นคุณครู
อยากเป็นคุณครู
เพราะอยากสอนนักเรียนให้ได้
อยาก อยากสอนนักเรียนอะไรคะ
ให้ได้เรียนเก่ง
อยากเป็นอะไรเอ่ย
ตำรวจ
อยากเป็นตำรวจอ่ะแสดงคุณครูตำรวจเยอะอ่ะเพราะอะไรคะถึงอยากเป็นตำรวจ
อยากจับผู้ร้ายอยากเป็นคุณครูค่ะ
อยาก อยากเป็นคุณครู อ่า
อยากสอนเด็ก
อยากอยากเป็นอะไรคะ
อยากเป็นพยาบาลค่ะ
อ่า พยาบาล เพราะ
อยากรักษาผู้ป่วย
อยาก
อยากเป็น
อยากเป็นอะไรเอ่ย
นายอำเภอ
นาย
เพราะแม่บอกว่า อยากเป็นแม่นายอำเภอ
อ๋อ
คุณครู
อ่าคุณครู อ่ะ